สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik สิพามาเบิงความสวยงามของบ้านนอกเฮานะครับเนาะ ของ บ้านสามผงดงน้อยอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับ มาเบิงป่าบุงครับป่าทามกันครับ ความสวยงามครับพี่น้องครับ มาเบิงยกยอ น้อยแบบอีสานครับ สวยความสวยงามครับพี่น้องครับ เฮ้ยระวังตกลูก สวยงามพี่น้องครับ อันนี้ป่าทามของจังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ สวยงามอีหลีครับ เป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำของจังหวัดนครพนมนะครับเนาะ มาพยางกันเบิ่งๆเลยครับพี่น้องครับ สวยงามครับสองฝั่งทางครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวิวสวยๆของลำน้ำมัน ลำน้ำใน หนองน้ำในจังหวัดนครพนมครับ สวยงามครับ ย่างมันเบิ่งพี่น้องครับ สวยอีหลีครับ
ฟังหินจะงาม
อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยจับป่าครับ เวลาจับป่าฤดูแล้งครับอันนี้ครับ เวลาน้ำท่วมน้ำเต็มเบิดเลยครับพี่น้องครับน้ำมูนี่ครับ
ข้างในฟังหิน
เบิ่งสะพานครับพี่น้องครับ มาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดนครพนมนะครับเด้อ สวยงามครับพี่น้องครับ ในน้ำมีป่าในนามีเขาของจังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ สวยงามครับ เบิ่งวิวสวยๆพี่น้องต้นไม้ ป่าบุงป่าทามครับพี่น้องครับ อุดมสมบูรณ์ครับ ปลากันหลายพี่น้อง หน่อไม้กันหลายพี่น้องหน่อไม้กระซ่าเด้อครับเด้อ สวยงามครับพี่น้องครับ ความสวยงามฝั่งนี้ความพี่น้อง สวยงามครับ ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อมื้อนี้ก็พามาเบิ่งธรรมชาติของจังหวัดนครพนมนะครับเนาะ มื้อนี้สวัสดีครับ